เนาะ
กินน่าอร่อยมากๆโอ้โหดู ชบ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 เลย อืม <laughs>
ดูถ่ายดูถ่ายก็ไปซุ่มไปไหนเลยถ่ายเปล่าๆจริงๆถ่ายจริง
เมียงเอ้ยก็ต้องซูมเด้อไอ้เด้ง โอ้ ซูมเข้าซูมออกไปเลยมันจะได้ดูน่าสนใจอ่า
เล่น กระเป๋าอือ
อืม น่าอร่อยเว้ย เออตะกึไปไหนวะวันนี้วะ
เอ๊ะ ตะเกียได้เมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้าก็เดินตามไปถ่าย
<laughs> อืม เนอะ
พอแล้วไปแล้วแค่นี้แหละ
นู่นมันออกไปนู่น
อืม อืม
อืม
แซ่บจับแซ่บ
กินเต็มที่
<laughs> จ๋อ อ่ะกินอะไรต่อลูก
พออยู่สองสามวันนะ
เอาไงดี
เดี๋ยวพอดูแลแล้ว
อืมเขาเดินเขาตั้งบนนมเลย
<laughs> อืม เออ หั่นแซ่บๆเออ เอากรอบกรอบเลยเว้ย <laughs> สุดยอด จ๋อมึง กินน่าอร่อยมากคนเดียว ไปไหนต่อไปเก็บกล้วยเหรอ อ่ะนั่งพิงกล้วยละโอ้โหมานั่งพิงกล้วยอยู่เออมานั่งพิงนะ แน่นอนจริงๆ
เริ่มเรียกเรียนถ่ายแล้วเว้ย
<laughs> มานั่งกินกล้วยต่อโอ้โห สบายเลยมานั่งแบบโอ้โหนั่งได้สบายมากโอ้โหเอา
ก็ดม
ดมอิ่มหรือไงลูก อิ่มเหรอฮะ โอ้โห ดูนั่งดู
อืม
นั่งสบายเกิน จ๋อ บักจ๋อบักจ๋อ <laughs> นั่งกิน แซ่บๆคนเดียว
อ้าวเปลี่ยนมุมกล้องอีกแล้วเว้ย
<laughs>
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมอันนี้ก็ดังพิง ป่วยแล้วตอนนี้ เออ หมดกัดไข่แท้
แบบยังเต็มกระพุ้งแก้มอยู่ไง ค่อยๆเคี่ยวยังตึบแล้วเพราะว่าอยู่ข้างๆเลยแล้วเนาะรวยด้านข้างแล้ว
นั่งพิงกระมังเลยเนาะ
อืมเท่าแขนนะชอบแต่เท่าแขน
โอเคจริงเนาะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย ท่านประธานจ๋อ เออ
กินลูกกิน แต่คือพูดอย่างเงี้ย
อืม
สบายใจนะคิวเนาะอยู่ในมือเนาะ คิวเลยทีนี้
อ๋อนะ ในนางสบายสบาย ไม่มีหมามากวนด้วยเนาะอืม
อืมใช่ ไอ้เองบาดเจ็บดิ
อืม
ไอ้พวกซุกก็ไม่รู้
จอย อีจอยก็ไม่สน
ไอ้พวกซุกก็ไม่รู้เนาะ
นู่นทุกๆอาจารย์เปิดแอร์อยู่ข้างในไปนอนใจเย็นตึก ไอ้หมู่บ้านนี่ไม่เห็นหมอทั้งวันเลย
เอาเอาจะกินหรือไม่กินเอา
ลืมลืมอิ่มแล้ว
เชิญ
นั่ง
นั่งคิดแล้วดิคิดแล้วดินี่
นั่งพิจารณาอยู่
กูจะเอาไหนดีวะ เอา เอา
ไปแล้ว
เอาเอาเลยเว้ย อุ้ย บายตัวเลยเนี่ยไปอยู่ด้านข้างเลย
โอ้ยดู
กล้วย นั่งกระเท่าแขนกินเลยสุดยอดละ
เอา กะ กะ
อืม
กะ
จอกู
โอ้ของผมไปทำฐานนอนเป๋ให้มันดูอยู่หมอก็ไปนั่งดูอยู่ อ๋อหมอเอาหัวไปถูกับไอ้ต้นกวนปลูกเป๋จริงๆอิ่ม
กินอันนี้ต่อ
อืม
ยังไงเอา
เอามุมไหนเอาไปได้มุมดีกว่าตัดออกว่ะเนี่ย
เอาเอาให้ได้แล้วเอา
มันหันมันหันมุมไผ่ไทยนะ
อ่า <laughs>
อันนู้นให้ถ่ายไปถ่ายให้นู่นด้วยเอา
จ๋า กินน้ำเต้าไว้กินน้ำเต้าไว้ เอา
เอาน้องปล่อยดิ
กูจะกลับบ้านกูไม่ได้กลับเลยมึงนี่แหละ อืม นะกินนมต่อโยม นะข้าวโพดก็ยังไม่หมด เลือกกินได้ตามสบายตอนนี้
เขาจะไม่อ้วนได้ไง
อ่ะวาง
โอ้วางก็โกหกด้วย
อ่ะ
วางค่อยๆเลยนะ
<laughs> เต็มที่เต็มคาราเบล
จอเอ้ยไข่กระโปงหลากดิน ดูว่าสู้สกายกระโปงก็
อ่ะ กินอันนี้ต่ออีกละ อืมเอา หนักกินแซ่บๆอีกละ ข้าวโพดหวานๆอ่ะ อืม ข้าวโพดหวานๆโย <laughs> อะไรนะจ๊ะ ฮะ
จับจับจับ
กินข้าวโพดหวานๆนะคุณโยมนะ
ดูเขาเห็นเนาะ เออ
ดังกรอบกรอบนะ